Benchmarking คืออะไร แล้วเราจะมีวิธีการเล่ากระบวนการ benchmarking ได้อย่างไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆโดนบังคับให้ทำ benchmarking นะคะ เพื่อนๆต้องดูตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ดิฟจะพาเพื่อนๆนะคะ สอนวิธีการเล่ากระบวนการ benchmarking นะคะ แบบง่ายๆ มาดูกัน ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะทำการเล่ากระบวนการได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราต้องบอกให้ได้ว่ากระบวนการของเราเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนใน business process flow chart นะคะ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่าก็ได้มั้งมันอาจจะแบบไม่ได้สำคัญกับตัวของ product นะคะ หรือว่าคุณภาพของงานนะคะ ตัวของ benchmarking นะคะต้องก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่า benchmarking คืออะไร benchmarking คือการแบบว่าเปรียบเทียบเอา องค์กรของเราอะค่ะ เอาข้อมูลจากองค์กรอื่นๆ ลูกค้า หรือว่าข้อมูลที่เผยแพร่ตาม public ต่างๆนะคะ หรือว่าเอาข้อมูลจากบริษัทใกล้เคียงกับบริษัทคู่ค้าหรือว่าคู่แข่งเท่าที่เรารับทราบนะคะ มาเพื่อเปรียบเทียบในมุมต่างๆ ในมิติต่างๆ กับตัวองค์กรของเราค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาหรือว่าการต่อยอดหรือการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆ ให้องค์กรของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งหรือว่ามีความโดดเด่นในมุมที่เราต้องการนะคะ จากการ benchmarking นั่นเองค่ะสำหรับองค์กรก็ยังไม่มีการดำเนินการ benchmarking อย่างแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ แต่ว่าบางองค์กรก็จะมีการดำเนินการตรงนี้ การดำเนินการ benchmarking มักจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่หนีไม่พ้นพวก พัฒนาองค์กรนะคะ หรือว่าฝ่ายขายฝ่ายการตลาดต่างๆนะคะ ถ้าองค์กรของเราไม่มีกระบวนการ benchmarking เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาเล่ากระบวนการนี้นะคะ ผ่านในรูปแบบของ turtle diagram หรือรูปแบบอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยเล่าสักนิดนึงมันก็จะทำให้เราเห็นภาพ เห็นที่ไปที่มาของข้อมูลที่เราใช้ในการ benchmark เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดิมแนะนำตัวเองแล้วหรือยัง ค่ะ ก็จะพบกับดิมนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ๊งปิ๊ง ตัว benchmarking นะคะเป็น management process ค่ะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับห้องกับลูกค้าโดยตรง หรือว่ามันเป็นกระบวนการที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ จัดการองค์กรนะคะให้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเล่ากระบวนการ benchmarking ได้นะคะ ดิฟต้องแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับพระเอกที่มีบทบาทสำคัญในการเล่ากระบวนการค่ะ พระเอกของเรามีชื่อว่าแผนภูมิเต่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักพระเอกของเรากันเลยค่ะ แผนภูมิเต่านะคะ วิธีการเขียนนะคะ ตรงกลางตัวเต่านะคะ เป็นชื่อกระบวนการนะคะ ที่เราจะเล่าหรือจะกล่าวถึงค่ะ จากนั้นนะคะเราไปใส่หัวเต่าค่ะ หัวเต่าคือ input ค่ะ หรือว่าปัจจัยนำเข้าคือสิ่งที่เราใช้เป็นฐานข้อมูลหรือใช้ใส่เข้าไปในกระบวนการนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้ได้ตัว output ค่ะ หรือว่าหางของเต่าค่ะนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังหรือต้องการจากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เราต้องใส่ออกมาให้ได้นะคะ จากนั้นข้ามไป Machine ค่ะ แล้วเครื่องไม้เครื่องมือ Equipment ที่ใช้ในกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ สุดท้ายไม่สิ อันที่ 2 ค่ะในเรื่องของ man นะคะ หรือว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใคร ใส่ competency ความรู้ความสามารถที่ต้องการสำหรับหน้าที่นี้ไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ในส่วนของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค่ะ ว่าเราจะต้องใช้เอกสารอะไรหรือว่าอ่านเอกสารอะไร เราถึงจะทำตามกระบวนการนี้ได้นะคะ อย่างถูกวิธีด้วยนะ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ข้ามไปที่เป้าหมายค่ะ หรือว่าการวัดความสำเร็จของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ นี่เราก็จะได้turtle diagram หรือว่าพระเอกของเรานั่นเองตบมือรับพระเอกค่ะ เดี๋ยวก่อน หากแม้ว่าองค์กรของเรานะคะ ไม่มีพระเอกแบบนี้ไปที่นางเอกค่ะ เราอาจจะใช้ procedure หรือ work instruction นะคะ ในการเล่าเรื่องกระบวนการก็ได้ค่ะ ไปหยิบ procedure นะคะ หรือว่า workflow ของเรามานะคะ แล้วก็หาดูว่าตรงไหนคือ input ตรงไหนคือ output ตรงไหนคือ machine นะคะ ในที่นี้ตัวอย่างก็จะกองรวมๆกันนะคะ input output machine นะคะ ไปหาดูว่าตรงไหนคือ man หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนะคะ ซึ่งแต่ละ process flow มันอาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะคะ จากนั้นหา document ที่เกี่ยวข้องค่ะ แต่ในที่นี้เนี่ยเราอาจจะขาดในส่วนของ KPI เราก็ไปเอาเอกสารอีกตัวหนึ่งมาชนกับเรื่องนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะได้วิธีการเล่าเรื่องกระบวนการเหมือนกัน แต่ในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักแล้วว่าเราจะใช้พระเอกคนไหนนะคะ ในการเล่าเรื่องกระบวนการ ทีนี้เรามาเล่าเรื่องกระบวนการที่มีชื่อว่า benchmarking กันเถอะค่ะ วิธีการเล่านะคะ ตรงกลางตัวเต่านะคะ เราจะเขียนชื่อว่า benchmarking นะคะ หรือว่าการเปรียบเทียบนะคะ หัวเต่าค่ะ เราใส่สิ่งที่เราเป็นข้อมูลนะคะ ในการทำ benchmark ของเรานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบหมวดหมู่ที่เราต้องการวิเคราะห์ฐานข้อมูล ขอบข่ายประชากร ตัวของ บทความนะคะต่างๆที่เราได้มานะคะ สถิติต่างๆนะคะ Output นะคะที่เราต้องการก็จะมีในเรื่องของกลยุทธ์ที่เราจะใช้ในการแข่งขันนะคะ มี SWOT report นะ หรือ อาจจะมีตัวอื่นก็ได้มั้ง ก็ใส่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราพูดถึงตัวของ Machine นะคะ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้ประกอบในกระบวนการในเรื่องของการเล่าเรื่อง benchmarking ของเรานะคะ ในที่นี้ที่เขียนว่าเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นปรินเตอร์เนาะ เป็นซอฟต์แวร์นะคะ เป็น database ต่างๆที่เราใช้นะคะ แล้วเราก็ข้ามไปที่บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ค่ะ ในที่นี้ก็คือฝ่ายการตลาดนะคะ ฝ่ายวิศวกรรม แล้วก็ทีมงานต่างๆ ใส่ competency ไปให้ด้วยเนาะ อย่าลืมใส่ competency ตลอดเลยนะ competency คือความรู้ความสามารถที่เขาจำเป็นจะต้องมี เขาถึงจะทำกระบวนการ benchmarking ได้นะคะ ในที่นี้ก็อะไรอ่ะ <laughs> ก็วิธีการทำ benchmarking อ่ะ ตรงๆ ซื่อๆ นะคะ หรือว่าอาจจะแบบเป็นวิธีการแบบว่า สื่อสาร จากนั้นค่ะใส่ procedure หรือ work instruction นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ benchmarking ไปนะคะ benchmarking เราอาจจะมองได้ 2 แบบนะ เป็น product benchmarking ก็คือเอาตัวผลิตภัณฑ์ของเรามาเทียบกับผลิตภัณฑ์ของคู่แข่ง ผลิตภัณฑ์ของ ลูกค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วเอาตัว product เนี่ยมาทำการเปรียบเทียบกันเรื่องของสมรรถนะ เรื่องของฟังก์ชัน เรื่องของการใช้งาน เรื่องของราคา เรื่องของภาพลักษณ์อะไรต่างๆ นานา อันนี้เราจะเรียกว่า product benchmarking นะคะ แต่อีกแบบหนึ่งก็เรียกว่า process benchmarking อะค่ะ ก็คือเปรียบเทียบกันเฉพาะ process เลยอะ process ต่อ process อะเช่น วิธีการรับออเดอร์ วิธีการผลิต วิธีการ จัดการงานเสีย วิธีการจัดส่งเนี่ยค่ะ เปรียบเทียบกัน แต่ละกระบวนการว่าเรามีอะไรที่มันเป็นจุดแข็งหรือว่าได้เปรียบในเรื่องของกับคู่แข่ง หรือมีอะไรที่เราอ่อนด้อยหรือเรายังต้องการพัฒนาอยู่นะคะ อาจจะไม่ใช่แบบอุตสาหกรรมเดียวกันก็ได้นะ เราสามารถทำ benchmark กับอุตสาหกรรมอื่นก็ได้นะคะ ก็ได้เพื่อให้เราเห็นหลาย ๆ มิติ แล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาอยู่เสมอนะคะ เราก็ใส่ไปว่าเรามี procedure หรือ work instruction อะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ benchmark ของเรา จากนั้นค่ะ เราก็ใส่ขาสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเรื่องของดัชนีชี้วัดนะคะ ความสำเร็จของกระบวนการนี้ ในที่นี้เราก็อาจจะใส่เป็นเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการนะคะ เมื่อเราทำ benchmarking แล้วเนี่ย เรามีโครงการจำนวนโครงการหรือว่าจำนวนเรื่องที่เราเอามาใช้ในการปรับปรุงผลการทำงานให้ดีขึ้นเนี่ย มิติไหนด้านไหนบ้างนะคะหรือเราอาจจะเป็นพูดถึงเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าก็ได้นะคะ เมื่อเราทำ benchmark แล้วเนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังหรือเราต้องการจากการที่เราทำการปรับปรุงทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงลูกค้า ปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตัว Product ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตัว Process เนี่ย สิ่งที่คาดหวังก็คือเราก็คงอยากจะยกระดับความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคะแนนเปอร์เซ็นต์ความพึงพอใจของลูกค้าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สะท้อนในเรื่องของ benchmarking ของเราได้อย่างดีนะคะลำดับต่อมาก็อาจจะเป็นปัญหานะคะที่เราสามารถเห็นเมื่อเราทำ benchmarking แล้วอ่ะเราเห็นปัญหาอะไรบ้างนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่พอเราทำ benchmarking แล้วเรามี แผนงานนะคะ มีแผนงานที่เราต้องดำเนินการตามเนี่ย เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของแผนงานที่เราดำเนินการตาม benchmarking เนี่ยเราได้เรื่องอะไรมานะคะ หรือว่าเรามีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จตามแผนงานตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้เป็นดัชนีชี้วัดนะคะสำหรับกระบวนการที่มีชื่อว่า benchmarking ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไอ้ตัวหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยไอ้ตัว turtle diagram ในเรื่องของ benchmarking ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นเพียงการยกตัวอย่างนะคะในคอนเซปต์เท่าที่ในมุมมองของดิบคิดออกได้นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้จริงนะคะ เพื่อนๆต้องสัญญากับดิบนะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำการเอาไปประยุกต์ใช้ตามหน้างานจริงของตัวเองนะคะ โดยการถอดบทเรียนตัวนี้แล้วไปดูว่าหน้างานจริงตัวนี้ฉันมีไม่มีฉันมีอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมา ฉันก็ใส่เพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ฉันไม่มีฉันก็ตัดออกไปนะคะ เอาให้เหมาะกับหน้างานของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบเอานี่ไปใช้ซื่อๆดื้อๆแก๊กๆเลยไม่ได้นะคะ ก็หวังว่าในตอนนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคน หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ จะมีความสุขกับการทำระบบ ISO แล้วก็มาตรฐานตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็ทำด้วยความเข้าใจที่อยู่เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนค่ะ อยู่ข้างเพื่อนๆทุกคนเสมอเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ แผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการในตอนที่ 20 ก็จบลงด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ